สวัสดีค่ะ พบกับสวนผักบ้านน้องชมพูค่ะ วันนี้จะมาชวนทุกคนปลูกขึ้นช่ายในกะละมังไว้กินเองที่บ้านกันค่ะ เดี๋ยวเราจะเอากะละมังของเรามาเจาะรูก่อนนะคะ เราจะเจาะทีละสองใบค่ะ การเจาะของเราเราจะใช้ดอกสว่านหกหุนนะคะ กะละมังที่เราเจาะเราจะเจาะแปดรูนะคะ แบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปใส่ดินแล้วก็ปลูกขึ้นช่ายกันเลยค่ะ นี่เป็นขึ้นช่ายที่เราจะเอาไปลงกะละมังวันนี้นะคะ ขึ้นช่ายของเราเราจะทำการเพาะในถาดหลุมก่อนค่ะ ถ้าใครสนใจเมล็ดขึ้นช่ายของเรานะคะ สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่เพจสวนผักบ้านน้องชมพูเลยค่ะ เพจนี้เลยนะคะ มาปลูกขึ้นช่ายกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะใช้กาบมะพร้าวที่เราสับไว้นะคะ รองก้นก่อนค่ะ พอเราเอากาบมะพร้าวรองก้นกะละมังแล้วนะคะ เราก็จะเอาดินที่เราผสมไว้แล้วใส่ลงไปเลยค่ะ ส่วนผสมของดินของเรานะคะ ก็จะมีดินหนึ่งส่วน ขี้งัวหมักหนึ่งส่วน แกลบหมักหนึ่งส่วน แล้วก็ใบไผ่หนึ่งส่วนค่ะ พอเราเอาดินใส่ในกะละมังเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะรดน้ำก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาขึ้นช่ายของเรามาปลูกค่ะ กะละมังหนึ่งเราจะปลูกได้เจ็ดหลุมค่ะ ถ้าเราปลูกแน่นเกินไปเวลาเขาโต กอของเขาจะไม่ค่อยใหญ่ค่ะ เราก็กะกะดูให้เขาห่างกันสักนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วนะคะ วิธีการปลูกขึ้นช่ายในกะละมังของเราค่ะ เดี๋ยวก็จะคอยอัปเดตให้เพื่อนๆดูความเจริญเติบโตของขึ้นช่ายนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของสวนผักบ้านน้องชมพูค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ